โอเคค่ะ
โอเคนะคะไปเลยนะคะ
ครับผม
เนค่ะอยากให้พูดเรื่องงานวันนี้หน่อย
ครับผมก็งาน Big Bad Wolf ครับผมก็เป็นงานที่รวบรวมหนังสือกว่า สอง ล้านเล่ม แล้วก็มีแต่เล่มที่แบบว่าน่าน่าสนใจทั้งนั้นทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษก็ใครที่สนใจหรือว่าอยากหาหนังสืออ่านก็ลองมาที่งานนี้ได้นะครับผมน่าเล่มน่าสนใจเยอะมากเมื่อกี้ลองเดินดูแล้วครับ
ปกติแล้วไลฟ์สไตล์ของเนเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วไหมคะ
ใช่ฮะก็จะอ่านเรื่อยๆคือแต่ละช่วงเวลาก็จะมีหนังสือที่แบบ เป็นเหมือนหนังสือประจำช่วงเวลานั้นๆ
อือหือ
ใช่ฮะ
แนวที่ชอบอ่านเป็นแนวยังไง
โอ้แนวที่ชอบอ่านถ้าเกิดเป็น fiction ก็จะเป็นแนวกระแสสำนึกแนว magical realism อะไรเงี้ยครับผมส่วน non-fiction ก็จะเป็นเรื่องแบบสังคมประวัติศาสตร์การเมืองอะไรเงี้ยครับผม
อืมมีหนังสือแบบหนึ่งเดียวในใจของเราไหมว่าต้องเล่มเนี้ยที่ฉันชอบมาก
อืม หนึ่งเดียวอะฮะ
ใช่
ถ้าเล่มที่
หรือแบบคนนักเขียนเนี้ยที่ชื่นชอบ
อืม น่าจะเป็นเล่มเดิมความรักของวรยา
ทำไมล่ะทำไมชอบชอบเล่มเนี้ย
<laughs> ยังเป็นเล่มเดิมใช่ คือเป็นเล่มที่ตอนนั้นเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันมี มันเป็นเล่มที่โรแมนติกมากแล้วมันก็พูดถึงการต่อสู้ของ จะเรียกว่าเป็นหนึ่งในขบวนการเฟมินิสต์ก็ได้มั้งเป็นหนึ่งในแนวคิดเฟมินิสต์ที่แบบว่ายังคิดว่ายังใช้ได้ในสังคมนี้สังคมปัจจุบันนี้ครับผม
อืม
อืม
ค่ะถ้าอยากจะแนะนำหนังสือสักหนึ่งเล่มให้กับคนที่แบบ ไม่ชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยอ่าฮะอยากแนะนำเรื่องเล่มไหนให้เขา
อ่า ถ้าโห
มีไหมคะ
ถ้าจริงๆผมว่าความรักของภรรยาก็อ่านง่ายก็น่าจะเหมาะกับแบบว่าคนที่เริ่มอ่านอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็
อ่าฮะ
หรือว่าหรือว่าในงานนี้มีหนังสืออะไรที่แบบเดินเข้าไปเมื่อกี้แล้วเอออยากจะแนะนำให้คนที่อยู่ในงานนี้ได้ได้ได้
ใช่
อ๋อ
ลองเลือกซื้อกัน
จริงๆในงานนี้ผมรู้สึกว่างานที่ที่โดดเด่นจะเป็นพวกหนังสือภาพถ่ายกับหนังสือแบบว่าประวัติศาสตร์ศิลป์อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นหนังสือที่ น่าจะหายากในในร้านหนังสือทั่วไปแล้วก็ในงานนี้เนี่ยคือมีเยอะมากทั้งประวัติศาสตร์ที่เป็นภาพเขียนภาพวาดแล้วก็ภาพถ่ายอะไรเงี้ยครับผม
แอบช้อปปิ้งหรือยัง
มีมีมีเล็งๆไว้แล้วฮะเมื่อกี้แบบเดินแล้วก็เล็งไว้แล้วน่าจะได้หลายเล่มอยู่ครับ
ได้อยากให้เชิญชวนให้กับแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาร่วมงานนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็สำหรับงาน Big Bad Wolf นะครับผมก็มีหนังสือมากมายที่ทุกคนน่าจะแบบว่ามาหา เล่มที่ตัวเองอยากอ่านในช่วงนี้ได้นะครับผมก็มาลองเดินดูได้ครับผมฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ
ค่ะแต่ขอเรื่องส่วนตัวนิดนึง
อ้าวโอเคฮะส่วนตัวแค่ไหนฮะ
งานเมื่อวาน
<laughs> ครับผม
นะ
อ่างานเมื่อวานได้ข่าวว่ามีเปิด เอ็ม วีเพลงห้าม
อืม
ห้ามขยับจับนะ
ห้ามขยับจับนะ ครับผม
อ่า เป็นยังไงบ้างคะ feedback ของของทั่วๆไปกับแฟนคลับ
ก็ ก็เมื่อวานก็สนุกมากเป็นงานแบบว่าเป็นคือเราเซตเป็นธีมเมื่อเป็นธีมปาร์ตี้แล้วเลยแบบเอาเพลงที่แบบ setlist ที่เราเคยเล่นแล้วเป็นแบบ setlist ปาร์ตี้ปาร์ตี้มาใช้ซึ่งห้ามขยับจับนะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราแบบว่าอยากคือเราเคยเอาเพลงของศิลปินพี่ๆในแกรมมี่มาเล่นแล้วก็เป็นแบบเพลงสนุกสนุกแล้วคิดว่าทุกคนจะชอบเราก็เลยอยากมีเพลงแนวนี้มาเป็นของตัวเองบ้างก็เลยเป็นเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับผมแล้วก็ทุกคนชอบก็ดีใจครับผม
เรียกว่าเต้นจนหายเหนื่อยเลยหรือเปล่าคะเมื่อวาน
เต้นจน
เหนื่อย
ลืมลืมหายใจลืมเหนื่อยครับผม
อ่าโอเคแล้วแล้วแล้วหลังจากงานแล้วกลับไป เอ่อคุยกับสมาชิกว่ายังไงบ้างกับ feedback สมาชิกมีความเห็นไหมว่างานเมื่อวานเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ๋อก็ทุกคนก็สนุกครับผมทุกคน happy กับเพลงนี้มากครับยิ่งโดยเฉพาะปักกี้คือเป็นคนที่รอเพลงแนวนี้มานานแล้วแล้วก็เขา happy กับเพลงนี้มาก
แล้วแล้วท่าเต้น
ครับ
ไก่ทอด
ไก่ทอดไม่ไก่ไม่มีกระดูก
ไก่ไม่มีกระดูกอ่าที่มามันคือยังไงอะคะ
จริงๆผมรู้สึกว่าด้วยด้วยความ ดนตรีที่มันมีความแบบ Afro
ค่ะ
แล้วปักกี้ก็เป็นคนหนึ่งคนที่เต้นแนวนี้แล้วแบบว่ามันมันมันถึงถึงเครื่องอะถึงพริกถึงขิงมันแบบว่ามันทำถึงอะ
อ่า
เราเราก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้แหละต้องให้ปักกี้เป็นคนยืนในท่อน dance break แล้วปักกี้ก็ ไปสุดจริงๆครับผม
ค่ะนั้นฝากคอนเสิร์ต
โอเคครับ ก็สำหรับพวกเรา PERSES นะครับผมก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะฮะผมก็ฝากทุกคนด้วยสามารถกดบัตรวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับผมฝากด้วยครับ
แล้ว
มีเตรียมพร้อมมี spoil อะไรให้เราได้ฟังบ้างไหมคะ
อ๋อ
หรือมีไฮไลท์พิเศษไหมอ่ะ
อ่า มี spoil ไหม spoil ไหมพิเศษพิเศษอะไร
เอาจริงๆผมคิดว่า เออไฮไลท์เหรอ
อืม
จริงๆมันไฮไลท์ทั้งโชว์เลยฮะไฮไลท์ทุกทุกส่วนของโชว์เลยครับผมต้องไปดูกันในวันที่
โอ้
ยี่สิบสอง นี้นะครับผม
เรียกว่าห้ามพลาดทุกช็อต
ห้ามพลาดใช่เพราะว่าพวกเรา PERSES แล้วก็พี่ๆทีมงานทีมครูอะไรคือเตรียมงานกันอย่างแบบบ้าคลั่งมาก
แล้วเนจะโชว์อะไร
เต็มที่มาก เฮ้ย ไม่ไม่ไม่บอกสิไม่บอกสิ
อ่ะอ่า เออเนจะโชว์อะไร
หลอกถามหลอกถาม
อย่าไม่บอกดิ
เออนึกว่าไหลตามเราได้อ๋อ
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ <laughs>
ไม่หลุดเลย
อ่ะขอกลับมาเรื่องหนังสือหนึ่งล่าสุดเนยเขาไปเป็นวิทยากรมาในงานหนังสือเออเล่าให้ฟังหน่อยว่าประสบการณ์ใหม่เป็นยังไงบ้างเลย
ครับ อ๋อใช่ครับผมที่หอสมุดแห่งชาติ ก็วันนั้นก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่สนุกมากๆพอเราได้มาพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบหรือว่าสนใจแล้วมันก็
อืม
แล้วเรามาอยู่ใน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 วงล้อมที่มีแต่คนที่แบบ สนใจในสิ่งที่เราแบบสนใจด้วยมันก็แบบยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ครับผมเหมือนแบบเราก็เพลินมากตอนนั้นคือยังยังมีเรื่องให้คุยต่ออีกได้สักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะยังได้
สามชั่วโมงนะ
ใช่น่ายังได้น่ายังได้อยู่ครับผม
แล้วช่วงนี้เหมือนว่าทุกคนอ่ะเริ่มมาหันมาแบบอย่างแฟนคลับอะไรเงี้ยหันมาอ่านหนังสือเพราะส่วนหนึ่งเป็นมันเองเงี้ย
อืม
เนี่ยรู้สึกแบบเออ
โอ้ ก็ดีใจดีใจครับที่แบบว่าเหมือนจะว่าไงเดี๋ยวพอด้วยความที่แบบ เดี๋ยวนี้มันอะไรมันก็เร็วไปหมดใช่ไหมแล้วแบบก็รู้สึกว่าการที่แบบได้จดจ่อกับหนังสือได้จดจ่ออะไรนานๆก็น่าจะ ดี กับ ทุกคนครับผมไม่ต้องแบบว่าวิ่งตามอะไรเร็วๆขนาดนั้น
คือเราก็อ่านในทุกแนวก็เลยว่าเนก็ป้ายยาแฟนคลับแล้วแฟนคลับก็ป้ายยาเนกลับ
อ่าใช่
ได้มีแบบได้อ่านหนังสือที่แฟนคลับแนะนำมามาบ้างไหมเลย
จริงๆก็มีเรื่อยๆครับผมมีอย่างแบบว่า ของงานคุณลาดิตนี่ก็เป็นงานที่ แฟนคลับส่งมาให้เหมือนกันแล้วเราก็แบบได้ลองอ่านคือจริงๆแบบว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าแฟนคลับไม่ส่งมาให้ก็คิดว่าคงไม่ได้อ่าน ใช่แล้วก็แบบทำให้แบบเราไปตามงานคุณลาดิตมาเรื่อยๆเลยแล้วก็แบบชอบมาก
แล้วกลายเป็นว่าเราทั้งเปิดโลกเขาแล้วเขาก็เปิดโลกเราอีกด้วย
ๆใช่ใช่ใช่เขาเปิดโลกแนวใหม่ๆที่ ที่ เออเราคือเราเวลาเราสนใจอะไรเราก็จะแบบมุ่งสนใจแต่อย่างเดียวอะไรเงี้ยผมพอได้แบบมีแฟนคลับมาแนะนำแนวอื่นๆเพิ่มก็เออเปิดโลกมากๆเลยฮะ
อืม
น้องเน
ได้ข่าวว่าอ่ะ
น้องเนมีอ่ะหนังสือแนะนำสำหรับ Gen สี่ที่แบบว่า กำลังสับสนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยในจิตใจ
สับ สับสนวุ่นวายนะ <laughs> โอ้โห
อ่านแล้วสับสนเลย
ผมว่าไม่รู้ว่าผมแนะนำไปมันจะยิ่งสับสนกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อืม
สักเล่มหนึ่งสักเล่มหนึ่ง
ถ้า ผมว่างานเอ่ออาจารย์สรวิทย์ก็ดีครับผมพวกเมื่อโลกซึมเศร้าทำไมต้องตกหลุมรักอะไรอย่างงี้ก็เป็นงานที่พูดถึงว่าเราเราอยู่ในสังคมทุนนิยมแบบไหนแล้วมันส่งผลยังไงกับกรอบความคิดเราบ้างแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดได้อ่านก็น่าจะแบบสามารถ เข้าใจความรู้สึกตัวเองได้มากขึ้น ครับ
ก็ใน part ของศิลปินเราก็แบบเอ็มดีได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีงานเล่มที่สองแล้วตอนนี้ไปถึงไหนใช
ของงานเขียนใช่ไหมฮะอ่าก็
่
เออคิดว่าตอนนี้ก็มีอยู่ในช่วงปรับแก้กันอยู่ครับผมก็คิดว่าน่าจะให้ทันภายในแบบว่างานสัปดาห์หนังสือหน้านี้ครับผม
เตรียมเซ็นแล้วเนาะ
ใช่เตรียมเสร็จแล้วคิดว่าอยากแบบว่าเออหาสักวันหนึ่งมาเหมือนปีที่แล้วที่แบบได้มาแจกลายเซ็นได้เจอกับทุกคนได้เจอกับคนที่แบบมาอ่านงานเราอะไรเงี้ยผมอยากคุยด้วยฮะ
โอเคงั้นให้ฝากงานล่าสุดเลย
งาน
ล่าสุด เอ็ม วี
เอ็ม วี โอเคครับผมก็ PERSES นะครับผมปล่อยเพลงห้ามขยับจับนามาแล้วนะครับผมก็เป็นเพลงมันๆ เต้นตามกันได้แน่นอนเต้นได้ไหมค่อยว่ากันครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเป็นเพลงสนุกๆอยากให้ทุกคนไป enjoy กับเพลงนี้ในงานต่างๆที่เราไปโชว์ด้วยฮะ ครับผม
ในอยากสาธิตท่า เอ็ม วี ไหมคะ สักนิดนึงไหม
<laughs> เออเอ่ออันนี้ก็ได้ครับเป็นแบบ
อ่า
จะจะจะขอผมจับนะ เออประมาณนี้แล้วกันเต็มๆต้องไปดูใน เอ็ม วี ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ๆอินเสิร์ต
Welcome to Star Society.